สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่สิไปรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เดี๋ยวลงลาวพัฒนาแล้วแล้วมื้อนี้กลับไปถึงบ้านจินตนาก็จะลงรัฐบาลไทยคุณผู้ชมเบิง ได้ดูเป็นแนวทางกันเนาะค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด วันจันทร์ค่ะ เป็นวันจันทร์ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนา Channel นำแนวทางลาวพัฒนาสี่เซียนค่ะคุณผู้ชม สี่เซียนรวมทั้งหมดในช่องมี สิบเอ็ด เซียนดังค่ะคุณผู้ชม สิบเอ็ด เซียน ถามว่าแม่นบ่ที่ผ่านมาแม่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม ก็มีหลุดนำค่ะคุณผู้ชม มีหลุดแล้วก็มีเข้าสลับกันไปเนาะค่ะ บ่รู้ว่ามือใดจะเข้ามือใดจะหลุดค่ะคุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแนวแนวทางคาดเดาค่ะคุณผู้ชม คาดเดาอย่างมีหลักการก็คือคาดเดาอย่างบวกลบคูณหารมาอยู่ค่ะบ่แม่นคาดเดาแบบเว้าเอาเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่แม่นคิดเอา ก็วิเคราะห์มาพร้อมค่ะคุณผู้ชมว่ามันเคยมาตัวนี้วันนี้เนาะค่ะวันจันทร์เคยมาตัวไหน มากที่สุดจังซี่นะคะคุณผู้ชม อ่ารู้สึกอยู่วันจันทร์นี่ อ่าเท่าที่เบิงเบิงรายละเอียดเนาะค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดจากที่ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าสถิติเนาะค่ะ สถิติของวันจันทร์ เลขมาสองมาสี่ มาเจ็ดเป็นส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม มาสองมาสี่มาเจ็ดเป็นส่วนใหญ่ นะคะเลขกับ มีสูงมีต่ำค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือสองมาเยอะค่ะนะคะสองมาเยอะสี่มาอันดับสองค่ะเจ็ดมาอันดับสามก็คือ ให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะมีสี่เซียนด้วยกันว่าแนวทางของเพิ่นจะให้มาสูงมาต่ำนะคะ อ่าของแอดจินก็รู้สึกว่า สองกับหกค่ะคุณผู้ชม ก็เกินเกินครึ่งไปหน่อยนึงอยู่เนาะค่ะก็เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมพิจารณานำกันเอาค่ะเพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะแนวทางทั้งหมดจากการคำนวณมาค่ะ อ่ามันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะถ้าหลุดก็ขอโทษคุณผู้ชมค่ะขอโทษหลายๆถ้า แนวทาง ปังก็ดีใจนำคุณผู้ชมนะคะที่ ได้เห็นแนวทางแล้วก็อ่าลงทุนไปมีกำไรเนาะค่ะได้ปังกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะจินตนากะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่คุณผู้ชมเสียสละเขามาเบิ่งเนาะค่ะเสียสละเวลาเสียสละอ่า เห็นว่าจังไดล่ะค่ะมีน้ำจิตน้ำใจนะคะคุณผู้ชมที่เขามากดไลค์กดแชร์แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจที่คอมเมนต์เข้ามานะคะให้กำลังใจกับจินตนาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมผู้ที่ติดตามนะคะกดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยนะคะถ้าไม่กดไลค์ คลิปจินตนาจะบ่ดันขึ้นให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะ หลายคนถามว่าช่วงนี้เป็นหยัง เพราะว่าผิดกฎค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ผิดกฎข้อไหนนะคะ คุณผู้ชมไม่รู้ผิดกฎคลิปใดค่ะ บ่รู้ว่ายังไงค่ะคุณผู้ชม ก็รู้แต่ว่าผิดกฎเนาะค่ะ จินตนาก็เลย มันก็เลยบ่ดันค่ะคุณผู้ชม คลิปมันไม่ดันขึ้นให้คุณผู้ชมได้เห็น ถ้าอยากเห็นก็คือกดไลค์กดแชร์ไว้ค่ะคุณผู้ชม เขาจะได้รู้ว่าเราชอบวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์นำค่ะคุณผู้ชม กดนิดนึงนะคะ ฟังฟังไปก็กดไปค่ะคุณผู้ชม บ่ถือใจก็กดไปโลดค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชม ขอให้หมานขอให้ปังเข้ามาดูแนวทางค่ะ สี่เซียนดังทางช่องจินตนา Channel วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ แนวทางวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ปูศูนย์เจ็ดค่ะ สี่เซียนด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ปูศูนย์เจ็ดค่ะ ให้วิ่งบน เก้า วิ่งล่าง ศูนย์ ค่ะ มี สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เพิ่นเน้นเก่าเด้อค่ะ คุณผู้ชม เน้นเก้านะคะ ก็มี สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า ค่ะ คุณผู้ชม เท่าที่เห็นเนาะค่ะเนาะ ปูไหมากราบขอบพระคุณปูหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์มาฝากคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ขอให้หมานให้ปังทุกคนเด้อค่ะ ที่เบิ่งแนวทางของปูค่ะ กราบขอบพระคุณปูหลายๆค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ปูเข้า ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์สอง ค่ะ ถ้าสิว่าตัวกลับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะเนาะ ของปูศูนย์เจ็ดค่ะ มือนี้สามเอ้ยศูนย์กับเก้าจะปังจะมาบอค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งเอาค่ะ เอาขอให้หมันๆเหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่ตามปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ขอให้ปังค่ะวันนี้ค่ะ ลาวพัฒนานะคะ ค่ะ ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เอิญผิดนะคะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งหกกับแปดค่ะ คุณผู้ชมบนล่างค่ะ หกกับแปดบนล่างจับคู่ให้เป็นตัวกลับมาทั้งเบิดค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นกลับมาให้พร้อมเนาะค่ะ แปดห้าห้าแปด ศูนย์หกหกศูนย์ หกแปดแปดหก แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ค่ะ คุณผู้ชม อ่า ตัววินก็มีหกกับแปดมาวินกันกับสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมวินกันนะคะ ชุดวินมาวินกันเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านมาเพิ่นเขา งวดที่ผ่านมาวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชมวันที่ยี่สิบห้าของเพิ่นเขาแต่ศูนย์นะคะ เข้าตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม ตัวจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะ อาจารย์ต้อยนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะ ผิดถูกบ่ว่ากันค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าบ่มีไผรู้เนาะค่ะ ว่ามันจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมเอามาแบ่งปันกันค่ะ เทื่อมันเข้าเนาะ ขอให้หมานขอให้ปังค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ค่ะเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชมเซียนอุดรวันนี้ค่ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปด ค่ะเซียนอุดรให้วิ่งศูนย์กับสองค่ะวิ่งศูนย์กับสองจับคู่ให้มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดแล้วก็หกศูนย์ เน้นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วก็สองก็มีสี่สอง หกสอง เจ็ดสอง ห้าสองค่ะคุณผู้ชมเน้นสี่สอง หกสองแล้วก็เจ็ดสองค่ะค่ะคุณผู้ชมมีทั้งเบิดแปดคู่ไปกับบนล่างค่ะ นะคะเป็นศูนย์กับสองเป็นตัววิ่งบนล่างค่ะคุณผู้ชมไปกับน้ำค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะเซียนอุดรที่ให้แนวทางมาวางทางช่องให้กับคุณผู้ชมได้ดูลาวพัฒนาวันจันทร์วันนี้ค่ะขอให้ ทุกคนที่เห็นแนวทางมันๆปังๆเนาะค่ะเนาะให้แนวทางจงเขานะคะมือนี้ให้คุณผู้ชมได้ม่วนได้ซื่นกันนะคะเพราะอาทิตย์ที่แล้วลุ่นค่ะค่ะคุณผู้ชม รู้สึกว่าเขาหน่อยเหลือเกินเล่ากลับไปกลับมาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมของเซียนอุดรเข้าตัวตัว ตัววิ่งลูดค่ะตัววิ่งลูดงวดนี้ศูนย์กับมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าหกศูนย์คือกันค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ตามต่อเนาะค่ะเนาะเอาค่ะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ต่อไปนะคะปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชให้วิ่ง บนสองล่างสามค่ะแปดสองเจ็ดสองหกสองเป็นตัวเน้นนะคะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นสอง แปดสอง เจ็ดสอง หกสองเป็นตัวเน้นนะคะแล้วก็ตัวที่ไม่เน้นก็คือแปดสาม เจ็ดสาม หกสาม แปดสี่ หกสี่ เจ็ดสี่บ่เน้นกับเขาคือกันเด้อค่ะคุณผู้ชมปูเคยทำสถิติหางวดหกงวดอยู่ค่ะเนาะแล้วงวดนี้ขอให้หมานให้ปังค่ะหลังจากหลุดแล้วยิ่งดีค่ะหลุดแล้วไปต่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆและโชคดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูช่องจินตนา Channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ